คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 MHz
สำหรับช่วงแรกนี้ค่ะก็นำเรื่องราวของการเตรียมจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะที่ทางรัฐบาลเตรียมจัดงานเฉลิมพระเกียรติค่ะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 นะคะโดยที่คณะกรรมการฝ่ายพิธีการการจัดงานเฉลิมพระเกียรติดังกล่าวนี้นะคะก็จะมีท่านรองนายกรัฐมนตรีค่ะนายวิษณุเครืองามได้เป็นประธานกรรมการนะคะก็ได้มีการประชุมหารือนะคะในการเตรียมความพร้อมกับการจัดงานเฉลิมพระเกียรตินะคะแล้วก็ในส่วนของการขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนะคะในการดำเนินการจัดงานเฉลิมพระเกียรติแล้วนะคะซึ่งก็จะมีเรื่องของกิจกรรมนะคะเรื่องของการจัดงานเฉลิมพระเกียรตินี้นะคะมีทั้งเรื่องของตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลดังกล่าวนี้ค่ะโดยชื่องานนะคะใช้ชื่อการจัดงานว่าการจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ค่ะซึ่งก็มีการกำหนดขอบเขตของการจัดงานเฉลิมพระเกียรติไว้นะคะตั้งแต่ 1 มกราคมค่ะถึง 31 ธันวาคม 2565 ในส่วนของตราสัญลักษณ์พระราชพิธีนี้นะคะกรมศิลปากรค่ะดำเนินการออกแบบตราสัญลักษณ์พร้อมความหมายนะคะโดยผู้ประสงค์ขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์นี้ก็จะต้องเป็นนิติบุคคลนะคะหรืออาจจะเป็นหน่วยงานของรัฐก็ได้ภาคเอกชนมูลนิธิสมาคมชมรมหรือบริษัทห้างร้านค่ะซึ่งการที่จะนำตราสัญลักษณ์เพื่อไปประดับหรือว่าประดิษฐานบนสิ่งของใดๆก็จะพิจารณาถึงความเหมาะสมในเรื่องของรูปแบบวัตถุประสงค์เจตนารมณ์แล้วก็จะต้องมีแผนดำเนินงานในระยะเวลาขอบเขตของการจัดงานเฉลิมพระเกียรติด้วยนะคะซึ่งหากว่าหน่วยงานใดนะคะจะนำตราสัญลักษณ์พระราชพิธีดังกล่าวนี้ไปใช้ก็ยื่นคำขอได้นะคะตั้งแต่บัดนี้ค่ะจนถึง 31 ตุลาคม 2565 จะส่งคำขออนุญาตนี้นะคะไปยังคณะกรรมการฝ่ายกลั่นกรองในการขอใช้ตราสัญลักษณ์การจัดงานเฉลิมพระเกียรติสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีทำเนียบรัฐบาลนะคะก็สามารถที่จะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะผ่านทางเว็บไซต์ opm.go.th ได้เลยนะคะส่วนการจัดทำโครงการแล้วก็กิจกรรมร่วมเฉลิมพระเกียรติค่ะก็จะได้เชิญชวนหน่วยงานภาครัฐนะคะจะทำโครงการแล้วก็กิจกรรมร่วมเฉลิมพระเกียรติในระยะเวลาขอบเขตของการจัดงานนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยก็มีหน่วยงานที่ได้เสนอโครงการและกิจกรรมเข้าร่วมเฉลิมพระเกียรติแล้วกว่า 1,000 โครงการและกิจกรรมค่ะ ก็จะมีทั้งอย่างรัฐบาลเนี่ยจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะคะด้วยรักแห่งแผ่นดิน With Love for the Nation นะคะตั้งแต่ 1-15 สิงหาคมค่ะที่บริเวณถนนราชดำเนินกลางนะคะตั้งแต่สะพานผ่านฟ้าลีลาศไปจนถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยส่วนโครงการมหกรรมผ้าไหมไทยไหมไทยสู่เส้นทางโลกเฉลิมพระเกียรตินะคะกำหนดไว้ 28 พฤษภาคมก็มีการจัดงานนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะที่หอประชุมกองทัพเรือก็เป็นการจัดนิทรรศการผ้าไหมไทยการแสดงแฟชั่นโชว์ชุดผ้าไหมไทยนะคะซึ่งผู้เดินแบบก็จะเป็นผู้แทนจากรัฐบาลไทยนั่นเองนะคะมีคณะทูตานุทูตคณะกงสุลจากประเทศต่างๆร่วม100ประเทศด้วยกันค่ะแล้วก็ยังมีโครงการหนังสือสมาร์ทและสมุดรายนามผู้ผลิตผ้าไหมผู้ประกอบการทั่วประเทศในรูปแบบดิจิทัลเฉลิมพระเกียรตินะคะก็จะนำรายชื่อผู้ผลิตผู้ประกอบการผ้าไหมมาเข้าสู่ในระบบดิจิทัลเพื่อจะทำระบบฐานข้อมูลนะคะในรูปแบบของโซเชียลมีเดียสื่อสิ่งพิมพ์แล้วก็อีบุ๊กทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะคะรวมทั้งจัดทำสมุดรายนามฉบับพิเศษเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนะคะแล้วก็เป็นของที่ระลึกแด่ผู้นำพร้อมคู่สมรสแล้วก็ผู้แทนจากต่างประเทศค่ะที่เข้าร่วมการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิกในปี 2565 ด้วยนะคะแล้วก็จะมีการจัดทำสารคดีโทรทัศน์เฉลิมพระเกียรติในนามคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติค่ะเพื่อเผยแพร่ในช่วงของวันเฉลิมพระชนมพรรษาด้วยนะคะส่วนกิจกรรมพิธีทางศาสนาค่ะก็จะมีโครงการบรรพชาอุปสมบท 910 รูปนะคะเฉลิมพระเกียรติกำหนดดำเนินโครงการค่ะ 25 กรกฎาคมไปจนถึง 13 สิงหาคมนะคะส่วนกลางก็จะจัดพิธีที่วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกนะคะจำนวน 91 คนแล้วก็ส่วนภูมิภาคค่ะกำหนดจัดในวัดต่างๆที่กำหนดไว้นะคะ819 คนแล้วก็มีพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ค่ะจำนวน 91 รูปจากโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติถวายพระราชกุศลนะคะในวันที่ 12 สิงหาคมทั้งในส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคแล้วก็ในต่างประเทศด้วยค่ะแล้วก็ยังมีพิธีทางศาสนามหามงคล 5 ศาสนานะคะถวายพระราชกุศลค่ะก็จะมีศาสนาพุทธศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ศาสนาพราหมณ์ฮินดูแล้วก็ศาสนาซิกส์นะคะในวันที่ 12 สิงหาคมเช่นกันค่ะ แล้วก็พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลนะคะในวันที่ 12 สิงหาคมเวลา 18 น.แล้วก็เวลา 19 น. 19 น.พร้อมกันทั่วประเทศรวมถึงในต่างประเทศด้วยค่ะส่วนกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศลนะคะเพื่อถวายพระราชกุศลในระยะเวลาขอบเขตของการจัดงานเฉลิมพระเกียรติก็สามารถจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาได้ตามความเหมาะสมนะคะซึ่งในแต่ละพื้นที่ก็คงจะได้มีการจัดกิจกรรมนะคะสำหรับพื้นที่เบตงของเรานะคะถ้า มีความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับการจัดงานเฉลิมพระเกียรตินะคะก็จะได้นำมาแจ้งให้กับคุณผู้ฟังได้ทราบกันอย่างแน่นอนนะคะในส่วนนี้ก็อยากเชิญชวนค่ะทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนค่ะได้ร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแล้วก็แสดงความจงรักภักดีนะคะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะตลอดปี 2565 นี้ค่ะด้วยการร่วมจัดทำโครงการหรือว่ากิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะคะแล้วก็ถวายพระราชกุศลให้เป็นไปอย่างสมพระเกียรตินะคะแล้วก็โอกาสนี้เรื่องของการจัดกิจกรรมเนี่ยเราก็ยังคงคำนึงถึงการปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดกันด้วยนะคะแล้วก็ในช่วงเดือนสิงหาคมค่ะก็จะได้เชิญชวนเรื่องของการจัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระฉายาลักษณ์พร้อมเครื่องราชสักการะนะคะตกแต่งสถานที่ประดับพระฉายาลักษณ์ประดับธงชาติคู่กับธงตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ค่ะพร้อมกับการประดับผ้าระบายสีฟ้าร่วมกับผ้าระบายสีขาวตามอาคารสถานที่ของหน่วยงานแล้วก็บ้านเรือนนะคะรวมถึงการจัดทำคำถวายพระพรชัยมงคลเผยแพร่ทางเว็บไซต์แล้วก็สื่อออนไลน์ของหน่วยงานนะคะแล้วก็เชิญชวนนะคะลงนามถวายพระพรชัยมงคลภายในหน่วยงานหรือว่าทางเว็บไซต์ตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้ด้วยนะคะซึ่งเราก็จะได้ประชาสัมพันธ์นะคะกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนะคะ